ตามมาเบิ่งครับว่ายายเพิ่นสิพาไปเฮ็ดอิหยัง คนอีสานเท่านั้นครับถึงสิเข้าใจ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ ยายเพิ่นพามาจูดขี้ยางครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งทางนี้ครับ ชัดๆ กันเลย
คนอีสานนี่สิฮู้เนาะ
แม่นครับ
ว่าจูดขี้ยางเฮ็ดจั่งใด
บ่แม่นการทำลายต้นไม้เด้อครับ มันเป็นภูมิปัญญา ภูมิปัญญามาแต่บรรพบุรุษครับ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอ่อยไฟ โดยที่บ่ได้ใช้ของที่เป็นเหมือนพลาสติกหรืออิหยัง มันสิเป็นสารก่อมะเร็งครับ
ไปต้นยางค่ะ
อากาศดีดีครับมื้อนี้ ลมเย็นสบาย เอาภาพบรรยากาศบ้านเฮามาฝากครับพี่น้อง ข้าวกำลังแก่ครับ อีกบ่เกินมื้อสองมื้อดอกเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว ข้าวกำลังแก่กำลังงามเลยครับ
หม่องน้ำท่วมติเนาะ
เป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเอาภาพบรรยากาศบ้านๆ มาฝากครับ บ่แม่นการทำลายธรรมชาติเด้อครับ แต่มันเป็นภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษเขาเจ้าพาเฮ็ดมาแต่ก่อน จุดแป๊บเดียวครับ ให้ยางของต้นยางนานี่ครับ ไหลออกมา พอเราทิ้งไว้มื้อลุนเราก็มาตักเอาครับ พอตักเอาแล้วเราก็เอาไปผสมกันกับไอ้
ขี้คันดอก
ขี้คันดอกหรือต้นไม้ที่ผุแล้วอะครับ ภาษากลางเขาสิเว้าประมาณนั้น บ้านเราเอิ้นขี้คันดอกครับ แล้วก็ไปผสมกัน พอผสมกันแล้วมันก็จะกลายเป็นกระบองครับ เป็นแนวอ่อยไฟชั้นดีเลยครับ โดยที่บ่ต้องอาศัยพวกยางพวกพลาสติก
มันเขาก็
มันขิวมันเฮ็ดให้ก่อเกิดโรคเยอะแยะมากมายครับ
มาเอาไปท่าอย่าง ไอ้นี่นั่นรักกระบอง
แม่นครับผม มันต้องเอาให้ครบเซตเลย
โอ้ยเจ้าหลาย เกิดแต่มันสิใหญ่กว่าของมึง
ใหญ่กลัวเหรอเนาะ
ปลาอิหยังครับอยู่ในนี้
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาดุก ปลาดุกไปใส่ผู้หนึ่งหาตกใจ
บ่เคยปลากินอยู่ห้อง
แม่ดูมันยัง
เอ้าเจ้าบ่มอดข้างบน
เฮ้ย
นั่นมันสิไหม้เขาเด้นั่น
มันลูกคือบ่
โอ้ย
เอา
ลูกบึ้มบึ้มอยู่ปุ่นว่าใหญ่ๆอันนี้แม่หั่น
ป่วย ว้าว
โอ้ เออ เอาแล้วล่ะผู้เฒ่าหวาน โอ้ย จ้างบ่หันหลังเขาเมียใหม่เขา
ล้มทวนเลยเหรอครับต้นไม้
โอ้ยว่าเลย
เนี่ยครับวิธีเฮ็ดขี้กระบองบ้านเราครับ ยายเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
มัดขี้กระบอง
มันต้องใส่อิหยังแหน่แม่
ใส่ขี้กันดอกเราก็ค้นใส่ขี้ยาง
อ๋อ
แล้วก็มัด ยามนั้นใต้ก็ได้ไปอ้อยไฟก็ได้
เราต้องจูดหลายปานใดครับจั่งสิได้ส่ำนี้
โอ้ยจูดหลายขลายต้นก็ได้หลาย น้อยต้นก็มันก็ได้น้อย
เนี่ยครับเบิ่งวิธีเฮ็ด
ขายเป็นเล่มก็เล่มละ20 บาท
ผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้เด้อครับ ยายเพิ่นบอกว่าเล่มละ20 บาท แนวอ่อยไฟปลอดสารครับ อ๋อ เขาต้องเกี่ยวเข้ามาจั่งซี้
เออ
เคยเห็นแต่เขาเจ้าขายบ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนี่แหละครับ เบิ่งไว้ครับผม ภูมิปัญญาชาวบ้าน วิถีอีสานบ้านเรา
แต่พ่อแต่แม่พู้นแหล้ว
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมาครับ เบิดคุนั่นสิได้ประมาณจักอันแม่
จักสี่เล่มหรือห้าเล่มนี่
สี่ห้าเล่มนี่แหละเนาะ เล่มละ20 บาท ใช้เวลาจักมื้อครับจั่งได้เต็มคุอันนี้
โอ้ยหลายมื้อเดะมันบ่หลายต้น
อ๋อ ผมนึกว่าแม่นมื้อสองมื้อได้เต็มคุแล้วนั่น
โอ้ มันคันมันหลายต้นมันก็โอ้ยมื้อเดียว
ก็เต็มแม่นบ่
เต็ม
แล้วไอ้ขี้คันดองยายไปเอามาแต่ไส
โอ้ยไปหาสับเอาต้นพอกมันดอก
อ๋อ
ต้นพอกมันดอกมันนี่ก็
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่อันเพิ่นผสมไว้ เพิ่นเอาผสมใส่กันกับขี้ยางที่ไปจูดหว่างหนึ่งเนี่ยครับที่ถ่ายให้เบิ่ง
อยู่ในเรือน ลืมกว่าๆนี่
เล่มนี่คือจั่งใดครับ
พอเป็นเริ่ม10เล่มก็ได้เล่มหนึ่ง
10 เล่มเขาเอิ้นเล่มหนึ่ง
เออเล่มหนึ่ง10เล่ม
อ๋อ เนี่ยครับวิธีเฮ็ด เพิ่นก็สิมัดจั่งซี้ล่ะครับ มัดมัดมัดกิ้วเข้า แล้วก็สิเหน็กไว้ แล้วก็สิมัดต่อไปเรื่อย
บ่ใครมีผู้ได้เฮ็ดดอกคุมื้อนี้มัน
แม่น หาเบิ่งยากล่ะครับ ของแบบนี้ ซุมื้อเขามีแต่ปาดยางในใส่โลดครับ อ่อยไฟยางในปาดเกิบปาดหยังไปจั่งซั้นแหน่ครับ
มันขิว
รองเท้าเก่าเก่ามันขิวแล้วมันสิเฮ็ดให้เป็นสารก่อมะเร็งได้ครับ แต่ไอ้ขี้กระบองบ้านเราเนี่ย มันเกิดจากไอ้ธรรมชาติมันก็บ่มีพิษมีภัย นี่แหละครับ ก็ห่อห่อแล้วก็มัดมัดไปเรื่อย แต่ก่อนเขาเจ้าก็สิใช้ใบตองกุง ใบใหญ่ๆในการห่อ
นี่ไม้สักทอง
แต่ทุกมื้อนี้ยายเพิ่น
ไทยเป็น นี่นะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว เพิ่นใช้ใบสักทองครับห่อให้เลย แต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วครับ สักทอง อ๋อ คันซั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่
<laughs>
อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เขยหล่าทุ่งอีสานนี่นะครับ
เออ
สิได้เป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งครับผม ครับผม สวัสดีครับ
เออ